อ่าครับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการ modify แบตเตอรี่ครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ เข้าไปในเครื่อง Gameboy Advance ทำให้เล่นได้นานขึ้นสำหรับสายที่ชอบโมจอ ไอ พี เอส แล้วก็ โม แอมเพิ่มเสียงให้ดังขึ้น แจ๋วครับ ยัดแบตเข้าไปเลย สวัสดีครับผมผมต่อนะครับ มาคลิปนี้คลิปเต็มละ เป็นการแปลงแบต ลิเธียมโพลิเมอร์ครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ มาไว้ใน Gameboy Advance เพื่อให้เวลาเล่นได้นานขึ้น ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านบ่อยครับ ตัวแบตเนี่ย สามจุดเจ็ด ที่มันบอกเนี่ยมันมันไม่ใช่ สามจุดเจ็ด นะครับ เวลาชาร์จเต็มเนี่ยไฟมันจะอยู่ สี่ โวลต์ สี่ โวลต์กว่าๆเลย แล้วก็ ต้องมีตัวนี้ด้วยเพื่อลดแรงดัน นี่ครับไดโอด ไดโอดหนึ่งตัวจะเป็นเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ หนึ่งตัวตัวเล็ก ใช้ตัวเล็กๆนะครับ อย่าไปใช้ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่เกะกะ แล้วก็พอดีไอ้แบตตัวนี้มันใหญ่ไปหน่อยด้วย ถ้าจะให้ดีนั่นลดขนาดลง ลดขนาดลงหน่อย น่าจะสักประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย มิลลิแอมน่าจะพอดี อันนี้มันหกร้อยมิลลิแอม มันเลยใหญ่ไปหน่อย เต็มเบ้าเลย เนี่ยครับ หา หาที่มันพอดี พอดีกับช่องในเนี้ย พอดีกับตัวฝาปิดเนี่ย เราจะได้แพ็คแบตติดไว้กับฝา แล้วก็ทำสาย เป็นปลั๊กต่อแบบนี้ครับ โด่ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เอาไว้เสียบ ไอ้นี่แบตมันก็จะติดอยู่กับฝาหลัง แล้วเวลาใส่ก็ปิดแต่มันก็ต้อง ตัด ไอ้พวกนี้อยู่ดี ถ้าแบตใหญ่ไปนะ ถ้าห้าร้อย ถ้าห้าร้อยมันใหญ่ไปนะ เราก็ต้องลดขนาดลงอีก ถ้าจะคงสภาพเดิมไว้ครับ ไม่ ไม่ตัดอะไรเลยอ่ะ ก็คือต้องให้แบตมันเล็กลง ให้มัน พอดีกับช่อง ช่องเนี้ย ซึ่งน่าจะเหลือประมาณ สี่ร้อย มิลลิแอม ไม่ สี่ร้อย ก็ สามร้อย อ่ะ น่าจะลงช่องนี้ได้พอดี เนี่ยไม่ก็เล็กเท่านี้เลย อันนี้มันน่าจะ สามร้อย นะผมถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ สามร้อย ถ้าใช้ สามร้อย เนี่ย พอดีเลยครับ วางไม่ต้องตัดอะไรทั้งสิ้น แต่มันก็จะเล่นได้น้อยลง เพราะแบตลูกมันเล็ก ถ้าเป็นพวกจอ ไอ พี เอส อะครับ จอ ไอ พี เอส แล้วก็โม โมชุดเสียงอะ ใส่แอมป์เพิ่ม แบตอาจจะหมดไวขึ้น หมดไวขึ้นเลยแหละ ไม่อาจหรอก แต่ถ้าเล่นนานๆก็ต้องใหญ่แบบนี้ครับ ใหญ่แบบนี้ก็ต้องตัดออกหมดเลยข้างหลังอะ เนี่ยตัดพวกปีกเนี่ยออกหมดเลย แต่ถ้าคิดว่าจะแปลงเป็นแบตแล้วก็ไม่ได้ใช้ถ่านอยู่แล้วแหละ ถ้าใส่แบตก็ลืมถ่านเลยครับ เพราะว่ามันอยู่ได้นาน เล่นดีกว่าด้วยไฟไม่มีตกเลย นี่ครับ ถ้าอยากได้ขนาดไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ คลิปนี้เดี๋ยวทำเป็นแนวทางวิธีต่อ เดี๋ยวมีแผง มีวงจร มีลายวงจรบอก แล้วก็ทำไมถึงต้องใช้ไดโอดด้วย จริงๆแล้ว R R มันก็ลดแรงดันนะ เนี่ย R ตัวเนี้ย ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์อะไรเท่าไหร่นะครับ ที่ทำได้นี่ก็คือหาศึกษาเอาตามใน YouTube อะ ที่มีเข้ามาสอนนะครับ แล้วก็ช่องที่ผมดูบ่อยๆนะ จะเป็นช่อง Sim Sim ดี ไอ วาย เขาจะสอนเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย สอนเยอะมาก ผมก็ได้ช่องเขาเนี่ยครับ ที่มารู้จักพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไอ้พวกเนี้ย เพราะว่าตอนเรียนไม่ได้มาสายนี้เลย พูดตรงๆครับเกรดไม่ถึงด้วย เข้าไม่ได้ ก็เลยไปแนวช่างยนต์แทนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำไมถึงใช้ไดโอด จริงๆแล้ว R ค่า R เนี่ยมันก็ลดแรงลดแรงดันได้ แต่ที่ผมดูมันเขาบอกว่ามัน มันไม่ได้ลดแรงดันไฟครับ มัน มันลดยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะ ไปไปหาดูเองแล้วกัน ผมก็อธิบายไม่ถูก แต่เขาแนะนำให้ใช้ไดโอดอะค่า R ไม่แนะนำ ไดโอดจะลดแรงดันได้ดีกว่า เว้ย สายมันเดี๋ยว ไดโอดมีขั้วด้วยนะครับ อ่านี่ เดี๋ยวลอง สาธิตใช้ไฟเป็นโหลด หลอด แอล อี ดี ฟิลาเมนต์ นี่ครับเรามาดู R กันก่อนดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ เรามาดูไดโอดกันก่อน ไดโอด วัดได้เลยนะครับวัด ตั้งเป็นโอห์มอ่ะแล้วก็ดูมันจะขึ้นทางเดียว มันจะขึ้นแค่ทางเดียวเพราะว่ากระแสมันจะไหลได้ทางเดียว แล้วก็เอาไว้ลดแรงดัน ดูที่มิเตอร์นะครับ อันนี้ก็วางไว้ที่ขั้วลบ แรงดันขาเข้า เดี๋ยวมันไม่ถึงกัน อ่านี่ครับ แรงดันขาเข้าจะสี่โวลต์เลย สี่จุดหนึ่ง อ่ะสี่โวลต์กว่า ถ้าสี่โวลต์กว่าแบบเนี้ย จะใช้กับ Gameboy Advance ไม่ได้ ในบอร์ดของ Gameboy Advance มันจะมีตัวตัดไฟอยู่ถ้าไฟเกิน มันจะตัดไม่ให้เครื่องติดเลยครับ ผมเคยแล้วลองต่อตรงเนี่ยตอนนั้นยังไม่รู้ไง ว่ามันต้องใช้ไดโอด ลดกระแสไฟด้วย เข้าไป สี่จุดหนึ่ง เต็มๆเลย ดีไม่พัง ไฟมันจะกระพริบทีนึงแล้วก็ดับเครื่องเปิดไม่ติด นี่ครับเดี๋ยวพอ เรามาดูหลังหลังไดโอดนะ ตรงนี้หลังไดโอด กระแสมันจะลดลงเหลือ สาม จุดแปด เดี๋ยวไม่ค่อยนิ่ง อ่าอันนี้อันนี้ถ่านมันเริ่มอ่อนแล้วครับไปแบตมันเริ่มอ่อนละ เหลือ สามจุดห้า หลังไดโอดนะ อันนี้หน้าไดโอด สี่จุดหนึ่ง หลังไดโอด สามจุดห้า ประมาณ สามจุดห้า สามจุดแปด เนี่ยครับ เป็นไฟที่สามารถเปิดเครื่อง Game Boy Advance ได้ แต่ถ้าผ่านตัว R R ตัวนี้ มันก็จะลด ลงอีกเหลือ สองจุดห้า ตอนแรกผมจะใช้ค่า R นี่เนี่ย มาเป็นตัวลดแรงดัน แต่เขาแนะนำมาให้ใช้ไดโอดแทน ค่า R ไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันลดได้ครับแต่ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่า ตัวไดโอด มีขั้วครับ มีขั้วบวกขั้วลบ กระแสจะไหลได้ด้านเดียว ถ้าต่อผิดข้าง ไฟจะไม่ติด ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไดโอด เดี๋ยวจะให้ดูว่ามัน เป็นยังไง นี่ครับวิธีวัดนะ อันนี้ถูกขั้ว ขั้วบวกจะอยู่ด้านที่ไม่มีสีเนี่ยครับ ที่ไดโอด เดี๋ยวผมซูมเข้าไปก่อน อ่ามาครับมาดู เนี่ยนะอันนี้ถูกขั้ว ขั้วบวก ครับ ขั้วลบ นี่ครับค่าจะขึ้น เดี๋ยวต่ำไป อ่านี่ครับค่าจะขึ้นขึ้นแค่ทางเดียว แต่พอเรากลับด้านนะครับ เอาลบมาข้างหน้าเอาบวกไปข้างหลัง นี่ไม่ขึ้นแล้ว อันนี้คือไดโอดปกติ เท่าที่ผม ศึกษามานะครับดูมาตามใน YouTube อะ วิธีเช็ค เอาขั้ว ฝั่งที่ไม่มีสีนะครับ อันนี้มันตัวใหญ่ดีที่เครื่องมันตัวเล็ก เนี่ย โอ้ยไม่ชัดเลยวะ อ่านี่ครับ เอาขั้ว ฝั่งที่ไม่มีสีเนี่ยดำๆหมดเลย ต่อเข้าขั้วบวก แล้วก็เอาด้านที่มีสีนะครับ ต่อ ไปใช้งานที่ขั้วบวกของเครื่อง อันนี้เข้าขั้วบวกของแบต ฝั่งนี้ไปต่อขั้วบวกของเครื่องนะครับ นี่ ตามนี้เลย นี่ครับไดโอด ไดโอดหนึ่งตัวลดแรงดันไฟ เอาด้านสีดำๆเนี่ย ไปจิ้มบวกที่บอร์ดชาร์จนะครับบอร์ดชาร์จฝั่ง เอาเอาบวกอะ หาซื้อบอร์ดชาร์จแบบเนี้ยแต่บอร์ดชาร์จมันมีหลายตัวนะครับผมเลือกเอาตัวที่เป็น Type C มาใช้แทน ตัวอื่นบอร์ดชาร์จที่มี ไอตัวปรับแรงดันก็มีตัวปรับแรงดันไฟอะ แต่มันต่ำสุดได้เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต้องให้มันได้สามโวลต์อะ สามจุดแปดอะมันถึงจะใช้กับเครื่องนี้ได้ถ้าเกินไปใช้ไม่ได้ครับ ต่ำไปก็ไฟไม่พอ นี่ครับไดโอดหนึ่งตัว สีดำต่อเข้าบวกแล้วอีกด้านหนึ่งเอาสาย จากขั้วบวกของเครื่องเข้าครับ เส้นอื่นก็ต่อตามปกติ เนี่ย อันนี้ก็ขั้วลบ เอา เอาลบออกจากบอร์ด ไปขั้วลบของเครื่อง ส่วนอันกลางนี่จะเป็นขั้วแบตนะครับ ขั้วไฟเข้าจากแบต เสียบชาร์จก็ตรงนี้ เสียบเข้าไป เต็มมันก็จะตัด ตอนชาร์จจะเป็นสีแดงครับไอ้บอร์ดเนี้ย ชาร์จสีแดง พอเต็มจะเป็นสีน้ำเงิน อันนี้น่าจะดูเข้าใจง่าย วงจรเนี่ย นี่ก็จากแบตครับ แบตลิเธียมโพลิเมอร์ สามจุดเจ็ด อ่ะ ขั้วบวก ก็วิ่งมาที่ B บวกที่บอร์ดชาร์จนะครับ อันนี้ก็ขั้วลบก็จากแบตมาที่บอร์ดชาร์จ ส่วนเอาบวก เอาบวกนี่ก็วิ่งไป ปื๊ด ผ่านไดโอด ผ่านขั้วบวกของไดโอดนะครับ แล้วก็ออกขั้วลบของไดโอด เข้ามาต่อที่ขั้วบวกของเครื่อง มันก็คือสายบวกนี่แหละครับ แต่ไดโอดมันจะมีขั้ว ขั้วบวกขั้วลบ ต่อให้ถูกทาง ถ้าผิดทางไม่ติดนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนเอาลบก็ปกติเลย วิ่งตรงปื๊ดมาที่ขั้วลบของเครื่องนะครับ ไดโอดเบอร์ที่ใช้ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวจะเล็กๆ ประมาณเนี้ย จริงๆแล้วตัวใหญ่ใช้ได้นะครับ เนี่ยไอตัวใหญ่เนี่ย <laughs> แต่อันนี้มันน่าจะพันโวลต์อะรองรับไฟได้พันโวลต์ แต่ gameboy มันแค่สามโวลต์กว่าๆเองครับ ไอตัวน้อยนี่น่าจะร้อยโวลต์มั้งร้อยโวลต์หรือน่าจะร้อยโวลต์น่าจะไม่ผิดนะ แต่ใช้ได้ครับตัวเล็กอะตัวเล็กประมาณเนี้ย เนี่ยเบอร์นี้เลยเนี่ย ใช้เบอร์นี้เลยครับ ใช้ได้ อันนี้มันเป็นแบตแปลงชุดแรกของผมนะครับ อาจจะดูยุ่งเหยิงไปหน่อย เดี๋ยวเก็บให้สวยงามอีกทีนึง ฝาหลังนี่ก็เอามาลองเฉยๆ เอามาลองตัดดู ทำไว้เผื่อโมจอ ไอ พี เอส ครับ เพราะมันต้องแดกเด็บแบตแน่ๆเลย เพราะเคยทำไปอ่ะ เคยทำไปเครื่องนึง เล่นมันเท่าไหร่หรอครับ ไฟสีน้ำเงิน เอ้ย ไฟสีเหลืองๆอ่ะ เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วแป๊บเดียว แล้วก็บวกกับไอ้นี่ด้วย โม โมแอมเข้าไปอีก โอ้โห แดกแบตบรรลัยตัวเนี้ย แปลงเป็นแบตแล้วก็จบปัญหาเลยครับ เรื่องแหล่งจ่ายไฟ เนี่ย เปิดมาก็เหลืองอลาม อยู่ตรงเนี้ย อันนี้ผมเปิดเทสเป็นชั่วโมงเลยนะ แต่ผมว่ามันอยู่ได้แปดชั่วโมงอะอย่างต่ำ วันหนึ่งอะสบายๆ ถ้าจอเดิมอย่างเงี้ย วิธีทำนี่ผมเจอคลิปฝรั่งนะครับ ไม่รู้พูดไปยังนะ ไปเจอวิธีทำของคลิปฝรั่งมา มีอยู่ รู้สึกว่าจะเจอคลิปเดียวด้วย ที่ใช้ไดโอด ที่สอนวิธีทำอ่ะ แล้วก็บอกเบอร์ไดโอดให้ดู น่าจะคลิปเดียวจริงๆ ลองหาดูพิมพ์ภาษาไทยดูไม่เจอเลยครับ ไม่มีคลิปคนไทยทำเลย ต้องตั้งชื่อหัว หัวค้นหาเป็นภาษาอังกฤษ ถึงจะเจอ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไปกดติดตามเขาด้วยก็ได้ เป็นช่องใหม่ที่ทำเดี๋ยวผมหาช่องเขาแป๊บหนึ่งไหนวะอยู่ไหนวะ เออ แล้วก็ช่องนี้ครับ เนี่ยครับ ซิมซิม ดี ไอ วาย ช่องนี้แหละที่ทำให้ผมรู้เรื่อง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สิบสิบดีไอวาย
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะผมได้อธิบายเรื่องไดโอดไปแล้วสองบทนะฮะในวันนี้นะครับ
ดีมากเลยครับ
จะพาเพื่อนๆนะฮะไปดูเทคนิคการทำงานของไดโอดตัวจริงกันบ้างครับ
ผมบอกเลย ถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะช่องเนี้ย แจ๋วเลยครับ
ซึ่งผมจะ
อยู่ไหน อยู่ไหน ดี ไอ วาย Game Boy Advance Battery Pack อ่า นี่นะน่าจะช่องนี้เนี่ย ใช่ เนี่ยครับ มีอยู่ช่องเดียวที่สอน แต่ไม่ใช่คลิปนี้นะ คลิปนี้น่าจะเสร็จแล้ว อันนี้หรือเปล่าวะ อัปเดต
Plug instead of this being soldered.
It does shake around a bit, the battery at the back, since it's small.
เดี๋ยวมาหาแป๊บ หนึ่ง อ่านี่ครับ แต่ของเขาจะเป็น semi นะ semi diode semi diode มันจะเป็นไอ้ไดโอดใสๆอะ ใสๆเป็นแก้ว อีกขั้วหนึ่งก็จะเป็นสีดำ แบบนี้เนี่ย แต่มันจะเป็นแก้วครับ อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นสีดำๆตรงขอบ เดี๋ยวผมลองสั่ง semi diode มาลองมั่งมันสวยดีนะ semi diode อะ ไอ้นี่มันไดโอดดำๆ <laughs> ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ นี่ครับช่องช่องเนี้ย แจ๋วเลย ถ้าไม่มีช่องนี้นี่ผมตันเลยเนี่ย แล้วก็พอดี ลองไปถามในกลุ่มผมด้วย ในกลุ่มผมมีคนมาบอกเขาว่ามีคนมาบอก เขาบอกว่า ใช้ไดโอด ตัวนี้เนี่ย หนึ่ง เอ็น
Hi guys, I tidied up the wiring of the amplifier,
สี่ศูนย์ศูนย์ หนึ่ง นี่ครับใช้เบอร์นี้เนี่ยที่เขาบอก
and I finally decided to move my uh,
แล้วก็มาตรงกัน ในนี้เป๊ะเลย แต่ในนี้มันจะมีคลิปให้ดูไง แล้วก็เจอ อยู่คลิปเดียวด้วย
rechargeable battery pack.
อ่านี่ครับอันนี้จะชัดแจ๋วเลยเนี่ย วิธีทำ ส่วนบอร์ดชาร์จมันมีหลายตัวนะครับแล้วแต่ถนัดเลยจะเป็นหัวไมโครก็ได้ ไมโคร ยู เอส บี หัว Type C หัวหลายแบบครับที่มันมีขายอยู่ในตาม Shopee Lazada อะไร ใช้ได้หมดเนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเผื่อ จะเป็นประโยชน์ กับชาวเรโทรนะครับ คนที่ชอบในเกมเก่า แล้วอยาก ปรับแต่ง Modify นิดหน่อย เพื่อให้มันดีขึ้น นะครับนี่ก็ แผนผัง <laughs> แผนผังในการทำ แบตแพ็คครับ ตามนี้เลยเนี่ย แบตมาบอร์ดชาร์จ บอร์ดชาร์จเอาลบเอ้ยเอาบวกก็วิ่งไป ผ่านไดโอดหนึ่งตัว จากไดโอดอีกขั้วหนึ่งก็เข้าไปที่ขั้วบวกของเครื่อง ตามนี้ครับ เราเลยเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับมีอะไรดีๆเจ๋งๆ เดี๋ยวมาแชร์ความรู้กัน ครับไปแล้วแล้วเจอกัน